สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ Finger four let the five let the six let the finger 2 3 4 ฮาโรเทป พร้อม นะข่าวสารพร้อม ไมค์พร้อม น้ำมนต์พร้อม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะประจำในวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 นะครับ แรม 13 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับแหมมาพร้อมกับความง่วง <laughs> นะบรรยากาศดีก็น่านอนใช่ไหม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็ วันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในแรม 13 ค่ำนะความฝันในแรม 13 ค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับแต่เพราะ คุณฝันอะไรก็แล้วแต่ก็ฝันให้มันดีเข้าไว้ นะจะได้มีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ นุ่งผ้านะมาใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวัน ศุกร์นะเป็นอย่างไรบ้างมีทรัพย์มากแหมดีมากเลยสระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์ จะเสียทรัพย์ นะครับโอเค มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะเขย่ากระปุก ถังเช่า <laughs> เหลือไม่กี่เม็ด กินแล้วหมดนะเดี๋ยวจะหาสมุนไพรตัวใหม่กินไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะ ปังวันนี้นะ ได้ใบที่ 81 นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าสรรพสิ่งล้วนสดใสนะเป็นช่วงเวลาที่ดีมีความมั่งมีสีสุข นะครับคิดทำการสิ่งใดประสบผลความสำเร็จเห็นไหม ท้องฟ้าสดใสเจิดจรัสเหมือนฟ้าหลังฝน นะครับอย่างเหตุการณ์บ้านเมืองนั้นไวรัส นะระบาดโน่นนี่นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะ คุณต้อง ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองรักษาตัวเอง นะอย่าไปหวังพึ่งอะไรรัฐบาลมาก นะรัฐบาลเก่งไม่เก่งนี่คุณก็รู้ๆอยู่นะอย่า <laughs> ดูแลตัวเองดีที่สุดนะในดวงชะตาของคุณ นะครับ สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาในช่วงนี้จะสมหวังดี นะในด้านของความรัก ความรักของท่านเนี่ยอยู่ในช่วงที่เบ่งบานนะโลกทั้งใบเนี่ยมีแต่ความสุขเป็นสีชมพูนะครับ ธุรกิจค้าขายในช่วงนี้ของท่านจะสำเร็จนะลุล่วงราบรื่นดีๆในเรื่องของการหางานทำสมัครงาน นะครับท่านก็จะมีโอกาสได้งานทำในสิ่งที่ท่านต้องการ ในเรื่องของการงานนะการเรียนการสอบวันนี้ก็ถือว่า ดีเยี่ยม นะในดวงชะตาของคุณ นะก็ตั้งใจทำต่อไปจะประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับ ต่อมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะ ในดวงชะตาในปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำนะ เว้นสีดำนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีฟ้าชมพูเหลืองแล้วก็เขียว นะครับทิศที่ดีประจำวัน ในวันนี้ก็จะมีตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ตะวันตก นะครับสีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีชมพูนะครับดีสุด สีรองลงมาคือสีส้มสีหมากสุก นะอัญมณีก็คือโกเมนนะสามารถใส่โกเมนได้ในดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนวันนี้ไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังปัญหาและอุปสรรคนิดนึง ในดวงชะตาของคุณไม่ควรที่จะเสี่ยงโชค นะครับให้ระวังโรคร้ายที่จะเกิดขึ้นหาสาเหตุไม่พบนะ ในเรื่องของ คนที่ดีที่สุดนะครับก็คือคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารคุณถือว่าเป็นสีทนได้ประจำวัน วันนี้คุณขยันมีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่ใส่ไปให้สุดๆเต็มที่ นะครับ คุณจะรับผลตอบแทนที่ดี โชคลาภมากมาย เข้ามาแบบง่ายๆเลยในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยให้ลองปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาปวดศีรษะบ่อยโรคความดันโลหิต นะโรคหัวใจก็เป็นนะระบบเลือดเป็นนะตะคริวก็เป็นนะ ตีไม่เป็น <laughs> เอามาพึกเอาไม่เป็น เอา ให้คุณระมัดระวังนิดนึง ไอ้โรคไข้ต่างๆเป็นกันทุกคนอยู่แล้วนะ จะร้อนจะหนาวจะเย็นเลยก็แล้วแต่นะครับก็ระวังในเรื่องของสุขภาพนะ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ความเรียบร้อยของคุณนะจะทำให้มีคนเนี่ยเกรงอกเกรงใจ ให้ความศรัทธาดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ นะชาวราศีเมถุนชาวลัคนาราศีหัวโขกชาวลัคนาราศี กันนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่า มีเกณฑ์การเจรจาตกลงสัญญานะครับเกี่ยวข้องกับ ที่อยู่อาศัยนะความมั่นคงก็จะดีขึ้นในเรื่องทรัพย์สินเงินทองคือการติดต่อของคุณในวันนี้ นะครับเซ็นสัญญาหรือคุยในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านพันล้านเนี่ยถือว่าดีในดวงชะตาของคุณเลย นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะถือว่าความรู้สติปัญญาของคุณเนี่ยจะทำให้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะของผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งตัว นะในเรื่องของการพูดคุยเนี่ยนะครับคือพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน นะเพราะว่ามีคนให้ความเชื่อถือนะครับในคำพูดและฐานะทางการเงินของคุณเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้น ด้วยเช่นกัน นะต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ นะครับวันนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่สิ่งใดก็แล้วแต่คุณทนได้อยู่แล้ว เพราะดาวเสาร์จรตอนนี้เป็นเกษตร นะครับทนได้สบายยกเว้นเสาร์อยู่ภพที่เสีย นะคือทนได้ไม่มากตัดเลยเลิกเลิกเลยไม่ทนเลยอะไรประมาณนี้ในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ จากอิทธิพลของดวงดาวนะที่ หลายวันที่ผ่านมานะครับที่มีดาว ศุกร์ กับดาวพุธที่ดับ นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้ถือว่า ดาวศุกร์เนี่ยไม่ดับแล้วนะครับดาวศุกร์เนี่ยไม่ดับมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะครับแต่ว่าดาวองศายังมันห่างกันไม่มาก กับดวงอาทิตย์ นะครับใกล้เคียงกันเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงเนี่ย นะถ้ามันจะโอเคจริงๆเนี่ยนะครับประมาณวันที่21 21 22 เมษายนไปแล้วก็จะค่อยๆทิ้งห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดีขึ้น นะครับและในวันนี้ดาวพุธดับนะดาวพุธดับเนี่ย ถึงเวลากี่โมงนะครับเพราะฉะนั้นพุธดับถึงเวลา 7:20 น.นะวัน 7:20 น.ไปแล้วดาวพุธก็เริ่มค่อยๆที่จะมีแสงเป็นของตัวเองค่อยๆค่อยๆ นะครับแล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ก็จะย้ายราศีนะ จันทร์ย้ายราศีเนี่ยช่วงเวลา 23:07 น.จันทร์ก็เข้าสู่ราศีมีนนะครับเล็งชาวลัคนาราศีกัน นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากนะครับและดาวจันทร์เล็งราศีกันชาวลัคนาราศีกันคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก แหมเสน่ห์นี่ร้ายกาจซะเหลือเกินนะชาวลัคนาราศีกัน ไม่ธรรมดาเลยนะในภพปัตตานีนี่เต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้โห แฟนเยอะใช่ไหมหลายคนนะ โอเคนะครับ <coughs> อันนี้มาถึงดูตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลย ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับอิทธิพลของดวงชะตาในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย ดาวเสาร์ยังเป็นเกษตรอยู่ นะในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่ามีความมั่นคง นะครับเกษตรก็คือความอุดมสมบูรณ์ดี <coughs> นะในดวงชะตาแต่วันนี้คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงาน หรืออาจจะขยันก็ได้นะครับในเรื่องของการทำงาน ในการเรื่องของการเงินเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย ความรัก ก็ลึกลับซับซ้อน นะในดวงชะตาของคุณนะเอาเวลาไปลุยในเรื่องของการงานดีกว่าวันนี้ดาวประจำตัวคุณดีมากนะครับถือว่าคุณจะมีโชคลาภ นะในสิ่งที่คุณคิดในเรื่องของเงินเงินทองทองก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภในเรื่องของการงานวันนี้ไม่ค่อยดี นะ ต้องระวังในเรื่องของการงานถ้าใครทำงานในสิ่งที่ ผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวังให้มาก นะครับในดวงชะตาคุณแต่วันนี้ในเรื่องของความรักคนรักคู่ครองก็จะดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง นะคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ด้วย เช่นกันในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้มีรายได้มั่นคงนะครับจะมีรายได้เนี่ยเป็นปึกแผ่น ที่ดีในดวงชะตาของคุณเลยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนในดวงคุณเนี่ยวันนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีประสบผลความสำเร็จมีความมั่นคงดี ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนส่งเสริม นะครับในดวงชะตาของคุณแต่ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชค เพราะดาวแห่งโชคอยู่ในภพที่เสีย นะเพราะก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคอะไรสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยยังอยู่ในภพมรณะ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยไม่ใช่จันทร์ไปอยู่ที่ ภพสุภะ จันทร์ไปอยู่ในภพสุภะแล้ว นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินของคุณวันนี้ก็ถือว่า วันนี้จะมีดอกมีผลกำไรขึ้นมาที่ดีนะครับการงานสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของความรักคนรักก็คงเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณวันนี้คุณจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มในดวงชะตาของคุณไม่รู้ร้อนเรื่องอะไรนะถ้าร้อนมากก็ไปดื่มน้ำเย็นร้อนมากก็ไปเดินห้าง <laughs> ตากแอร์ ในดวงชะตาของคุณนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่วันนี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ นะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยก็ต้องประคับประคองต่อไป นะพยายามไหว้พระสวดมนต์เข้าไว้เป็นการดีในดวงชะตาจะมีปัญหากับคนรักคู่ครองมักทะเลาะกัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันในดวงชะตาคุณถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับที่ดีในดวงชะตาและมีในเรื่องของโชคลาภด้วย นะเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินประสบผลความสำเร็จ นะความรักอาจจะไม่ค่อยจะดีเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับไปมุ่งในเรื่องของงานและเงินดีกว่านะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวพระจันทร์ไปอยู่ในภพอาริกรรมะเป็นอริการงานมักมีอุปสรรคปัญหาหรือมีความเหนื่อยยากมากกว่าคนอื่น หรืออาจจะมีศัตรูคู่แข่งในเรื่องของการงานศัตรูในเรื่องของงาน นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวอังคารไปอยู่ภพมรณะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับไม่ควรจะเสี่ยงโชควันนี้มีรายจ่ายมาก นะครับความรักก็พยายามคุยกันให้น้อยๆดีที่สุดในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกในเรื่องของงานของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์ของคุณวันนี้ถือว่าคุณจะมีความขยันมีความตั้งใจในเรื่องของการงานที่ดี ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับวันนี้คุณจะคิดมาก นะมีความระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางหรือในเรื่องของสังคมต่างๆนะครับ นะในดวงชะตาของคุณนะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูในเรื่องของงานเนี่ยดาวพุธอยู่ภพพันธุวันนี้การงานมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีนะครับในระดับหนึ่งส่วนในเรื่องของการเงินคุณจะต้องขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพสหัชชะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นการดีในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรชาวราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ จ่ายและเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับให้ระวังในเรื่องของบุตรและบริวารนะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของงานเนี่ยดาวศุกร์วันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติเจ้าชะตามีบริวารช่วยเหลือในเรื่องงานได้เป็นอย่างดีนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะและโชคลาภวันนี้ก็ถือว่าได้รับ นะมีเงินเข้ามานะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีในดวงชะตาของคุณ แล้วก็วันนี้ ดวงคุณเนี่ยถ้าได้เงินมาแล้วเนี่ยมันอาจจะได้ไม่ครบอาจจะได้ไม่เต็มมีเกณฑ์การแบ่งสรรปันส่วนออกไปนะครับในดวงชะตาของคุณนะส่วนในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จสมัครงานก็ได้งานดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ ของคุณเนี่ยนะครับสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้น นะจะมีเงินมีทองเข้ามาดีในดวงชะตาของคุณ แล้วก็จะมีอำนาจวาสนาด้วยโอ้ดีมากเลยในดวงชะตาของคุณ นะครับการเงินดีไว้ ทำอะไรเนี่ยก็โดยความระมัดระวังไว้นิดนึงประหยัดไว้หน่อยนึงนะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยรวมนะเดี๋ยวต่อมาเลยนะครับมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่3โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่ม เช็คโงซาสี่โงจีก๋วยเก้าจับนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ ฟ้า The Tower นะเห็นไหม เพื่อให้คุณระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอุบัติเหตุอย่าไปปีนที่สูงที่ไหนนะครับในเรื่องของการงานก็มักจะพบกับอุปสรรคนะในเส้นทางการงานหรือธุรกิจเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากในเรื่องของการเงินเนี่ยก็เงินอาจจะหายมีเรื่องเสียทรัพย์นะครับความรักมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันในดวงชะตานะต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ สามถ้วยนะ งั้นดวงชะตาของคุณในเรื่องของสังคมดีนะครับการงานมีเกณฑ์การ ปรับความเข้าใจในเรื่องของบริวารได้ดีนะครับหรือคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆซึ่งคุณสามารถทำได้ด้วยนะครับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษในเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้พบปะหรือออกสังคมบ่อย นะครับในเรื่องของความรักนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้พบ10เหรียญนะครับ ฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของการขายที่ดินต่างๆดีมากในเรื่องของรายได้ก็ได้รับผลประโยชน์นะครับที่ดีและมีความมั่นคงนะในเรื่องของความรักมีโอกาสได้แต่งงาน นะขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะ โอเคอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตา ของทั้งลัคนา12ราศีนะครับถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ